สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็อยากทำขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเก็บเอาเรื่องราว story ดีๆนะคะ
ความทรงจำแล้วก็สิ่งที่มันผ่านกำลังที่มันผ่านมาครับ
ใช่ เหมือนเป็นความประทับใจนะคะ ตลอดตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าเนื่องในวันนี้นะคะ เป็นวันเกิดของมินฮาจ
ครับ ครบรอบหนึ่งปีแล้วเย้
เย้ เดี๋ยวเราอะอยากอยากแบบอยากเก็บ moment นี้นะคะ เอาไว้ให้เขาดูแบบตอนโตเนาะว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย ตอนที่เขายังแบบยังเป็น baby อยู่เนี่ยเขามีวีรกรรมอะไรบ้าง
อืม
เขาน่ารักยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปดูเราไปย้อนดูคลิปตั้งแต่วันที่เขาเกิดกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ ไปกันเลยครับ
วันนี้นะคะก็เป็นวันพุธที่ ยี่สิบเก้า นะคะ วันนี้เนี่ยแม่มีอายุครรภ์ครบ สามสิบเก้า สัปดาห์กับอีก สาม วันนะคะ แล้วก็เมื่อช่วงตอนตีสองที่ผ่านมาเนาะแม่มีอาการแบบปวดท้องต่อเนื่องนะคะ ทุกๆ สิบ นาทีนะคะ ก็เอ่อปวดมาประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็มีเลือดออกนะคะ วันนี้เราก็เลยจะไปคลอดกัน ป้าป๋าดีใจไหมคะ
เย้ ใกล้เห็นหน้าแล้ว ตั้งแต่ที่บอกบอกบางว่าท้องเอ่อเลือดเลือดไหลใช่ไหม
ใช่
เราก็รู้สึกกังวลตอนนั้นกังกังวลเป็นอย่างมากเพราะว่ามันเป็นท้องแรกมันเป็นลูกคนแรก
ใช่ เป็นน้องแรก
<laughs> คนลูกครั้งแรกอ่ะใช่
แล้วคือแบบเราทำอะไรไม่ถูก ความที่เราแบบหาข้อมูลแบบเยอะว่ามันจะต้องเป็นยังไงใช่ป่ะ
ใช่
เวลาแบบเจ็บท้องคลอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
อืมคือรู้ว่าเจ็บมีเลือดออกไม่ไม่ต้องแต่งตัวเลยอะเรารีบไปกันเลยเพราะว่าของก่อนหน้าเนี่ยของที่เราเตรียมไว้อะเราเตรียมไว้หลังรถ
เออ ใช่ ใช่
ทุกอย่างเตรียมหลังรถพร้อมคลอด
เออ คือหยิบอะไรได้ก็ใส่อ่ะ
แล้วก็ ใช่
เออ วันนั้นอ่ะ
ใช่ก็คือรีบไปโรงพยาบาลเลยเราไปถึงโรงพยาบาลก็สักเช้าเช้านะเจ็ดโมง
ใช่ เจ็ดโมงกว่าๆ ตอนนี้เรามาถึงโรงพยาบาลกันแล้วนะคะทุกคน
อื มจะเจอหน้ากันแล้วนะครับ
ใช่
เป็นไงบ้างอยากเจอหน้าป๋ากับแม่แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวได้เจอกันแน่แป๊บหนึ่งนะ
แล้วก็เริ่มเข้าห้องรอคลอดอะตอนประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
ใช่
ทีนี้พอเวลาเข้าห้องรอคลอดอะก็คือเหมือนเราแบบ
ดูกล้องดูกล้อง
ขาดการติดต่อกันไปเลยอะเพราะว่าเขามันเป็นช่วงที่เป็นที่มีโควิดระบาดด้วยเนาะตอนที่เราคลอดอะเนาะ
อืม ใช่
ทีเนี้ยแน่นอนว่าเขาแบบโรงพยาบาลรัฐอะเขาก็ห้ามห้ามญาติเข้า ห้ามญาติเข้าแบบไปรอไปเฝ้าอะไรอย่างเงี้ยแน่นอน แล้วแบบที่แบบพีคไปกว่านั้นก็คือไม่ให้พกมือถือจ้า
ใช่
เออ
คือระหว่างนั้นก็คือขาดการติดต่อไปเลย
ใช่
วันนี้ป้าป๋าตื่นเต้นมากเลยนะวันนี้พาคุณแม่มาที่โรงพยาบาลแล้ว แม่มีอาการแล้วนะ ก็ป๋ารออยู่ข้างนอก นอกห้องนะ เป็นกำลังใจให้นะครับ จนแบบเรามาเป็นเป็นคนแรกๆด้วยความรู้สึกก็คือตอนนั้นมันตื่นเต้นอะ
ใช่ อืม ใช่
เรามาเป็นคนแรกๆแต่เราคิดว่าเราจะต้องได้กลับแบบเร็วๆอะเพราะว่าเราก็ไม่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะจะคลอดเร็วหรือช้า
ใช่ คือไม่คิดว่าเออรอคลอดอ่ะมันจะนานขนาดนี้ด้วย
ป้าป๋ารอหนูอยู่ข้างหน้านะลูก ตอนนี้ทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยว่า อาการคุณแม่หนูจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง ก็ป้าป๋ารออยู่ด้านหน้านะลูกนะ
คือจนรอจนถึงแบบเที่ยงก็แล้วบ่ายสองก็แล้วปากมดลูกก็ยังเปิดแค่สองเซนยังสองเซนมาตลอดจนถึงแบบห้าโมงเย็นอ่ะปากมดลูกเพิ่งจะเปิดสามเซน
อืม อืม ตอนนี้เที่ยงสิบห้าแล้วนะครับ หมอยังไม่เรียกเลยนะ ป้าป๋ารออยู่หน้าห้องนะครับ คืออยากจะบอกคือ ขอบคุณทุกแรงที่ที่ส่งมาทุกช่องทางอ่ะคือรู้ว่า
อืม
ภรรยาผมยังไม่คลอด ทุกคนก็เป็นห่วงใช่ไหมก็โทรมาคองส่งข้อความมาแชทมาทุกอย่างคือสู้ๆนะ
เออ
สู้ๆนะครับ รู้ว่าตอนนี้เจ็บอยู่นะ อดทนนะครับเพื่อลูกของเรานะ แล้วก็เดี๋ยวเราได้เจอกัน ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะ ส่งกำลังใจผ่านมาทางป้าป๋าทุกช่องทางเลยนะเลย ก็ ทุกคนก็เป็นห่วงนะครับ แล้วก็ขอให้คุณแม่และก็ลูกน้อยของเราปลอดภัยนะครับป๋ารออยู่หน้าห้องนะ ห้าโมงแล้วนะลูกนะ แม่หนูยังไม่ออกมาเลยนะครับ ป๋ายังรอแม่หนูอยู่นะครับ บางโทรบอกมาแล้วนะ บางโทรบอกป๋าแล้ว เขาบอกว่าให้อดทน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
คือหลังจากห้าโมงเย็นใช่ไหมทุ่มก็แล้วสองทุ่มก็แล้วสามทุ่มก็แล้ว คือปากมดลูกไม่แบบไม่เปิดเพิ่มมากขึ้นเลยแล้วมันแบบใช้ระยะเวลานานก็คือคิดในใจว่าโห คือเหมือนกลัวว่าเราจะต้องโดนผ่าแล้วเพราะว่าเราแบบตั้งใจที่จะคลอดเอง
อืม อืม ชื่ออะไรนะพี่ ก็ยังไม่ใช่ ของเราอยู่ดี เย้ เย้ ลูกของป้าป๋าคลอดแล้ว ดีใจมากๆเลย เย้
โอ้โห แล้วถ่ายรูปให้โต๊ะดูก่อน อืม
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, Am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately.
เนาะเดือนแรกอะคือแบบแม่แทบจะแบบเป็นทุกอย่างให้เราเลยอะคือแบบต้องทำยังไงต้องอาบน้ำยังไงอุ้มลูกยังไงคือที่โรงพยาบาลอะเขาก็สอนแหละแต่แบบสอนแค่เออครั้งเดียวอะเออ
ใช่ อืม เขาสอนแค่เบื้องต้นใช่ ใช่คือมันก็ดีอย่างที่เราคลอดเอง
ใช่
มันก็หายหายเร็วใช่มัน
เรื่องอาหารการกินแบบพร้อมเออ
ใช่ถ้าสมมติเราเรามาอยู่กันเองมันจะกลายเป็นว่าอันนั้นสิ่งที่เขาห้ามอะเราก็กินใช่เราก็เฮ้ยมันกินได้หรือเปล่าอันนี้คือจบ
เราจะไม่รู้ เออเราจะไม่รู้ อืม พอหลังจากเดือนนึงย้ายมาอยู่บ้านตัวเองทีเนี้ยแหละ
ความจริง
ของจริง
ความ
<laughs> เออ
เรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริง
เออเรื่องจริงจริงๆแล้วคือแบบเออคือต้องทำอะไรเองทุกอย่าง
โลกของจริงแล้ว ใช่ มันต้องปรับทุกอย่างปรับจูนหมดทุกอย่างอ่ะอันนี้คือต้องบอก
ทุกอย่างเลย เออ เริ่มใหม่หมด
ต้องต้องบอกทุกคนเลยที่มีที่เป็นพ่อแม่มือใหม่มัน
ใช่
อารมณ์ทุกอย่างอ่ะมันต้องปรับกันใหม่หมดเลยนะบางทีมันคือต้องเข้าใจอ่ะเพราะ
ใช่ ใคร เออ
แม่หลังคลอดมันก็ต้องแบบมีอารมณ์แปรปรวนใช่ไหมคือแบบใช่เราก็ต้องถ้าเขาเป็นเป็นไฟใช่ไหมเราก็ต้องเป็นเป็นน้ำมันไม่ใช่เราก็ต้องเป็นน้ำ
โหสุด น้ำมัน <laughs> เออ
นั้นแบบไม่ไหวจริงๆนะ
คือแบบ ถ้าเกิดแบบว่าใครที่แบบมีคนช่วยเลี้ยงมีโต๊ะมีกีช่วยเลี้ยงอะคือแบบ
นี่คือโชคดีนะ
คือโชคดีมากอัลฮัมดุลิลละห์เลยแต่ซึ่งแบบป้าป๋าจะแบบช่วยแม่ได้เยอะมากอย่างน้อยก็คือช่วยรองรับอารมณ์แม่แล้วหนึ่ง
แล้วหนึ่ง ตรงเนี้ยแหละหนึ่ง
ใช่ คือเหมือนแบบแม่เหนื่อยใช่ป่ะแม่ให้นมแม่
ยืนหนึ่งเลย อืม ไม่ได้นอน
ดูลูกไม่ได้นอนนอนแบบไม่เต็มอิ่มอะไรเงี้ย
อืม
คือแบบความหงุดหงิดต้องมาแล้ว ใช่ แต่เราอ่ะจะไปหงุดหงิดกับลูกไม่ได้ไง
อืม
เออใช่ป่ะเพราะเราแบบเราคิดว่าถ้าเราแบบอยากให้ลูกเราเป็นยังไงอ่ะเราก็ต้องเป็นแบบนั้นถูกป่ะเราก็จะแบบไม่หงุดหงิดกับลูกเลย
ใช่
แต่ว่าเราก็จะมีหงุดหงิดกับป้าป๋าบ้าง
อืม
แต่ก็ <laughs> เข้าใจแหละว่าเออป้าป๋าก็ทำงานตอนเช้าใช่ไหมป้าป๋าก็จะแบบเออมีอาบน้ำให้ลูกบ้างบางวันซักผ้าอ้อมนี่คือแบบทุกวันต้องซักต้องซักผ้าอ้อมให้ลูกเป็นไงเหนื่อยไหม
กับข้าวอ้อม ใช่ ใช่ ไม่ไม่ไม่เหลือนั่นแหละ
แต่แต่อัลฮัมดุลิลละนะคือแบบลูกเลี้ยงง่ายมากแล้วก็ไม่ค่อยร้อง
ใช่
ก็จะร้องแค่แบบตอนเขาหิวอย่างเดียวเออแล้วแบบไม่ได้ร้องดังอ่ะเออร้องนิดหน่อยอ่ะแค่แบบพอให้เรารู้ว่าเขาหิวอะไรเงี้ย
หิวนมอืม อืม
อืมแต่สิ่งที่เราตั้งใจกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอ่ะอยากเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ล้วนเนาะเอออัลฮัมดุลิลละคือนมเยอะมากนมเยอะจนแบบ
ใช่ อันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ อืม ใช่ ต้องบางครั้ง
ไม่มีที่เก็บอ่ะ
คือตอนนั้นคือที่เอาให้ไปรดน้ำต้นไม้
เออ ปั๊มทิ้ง
ปั๊มทิ้งคือแบบเฮ้ยมันเสียดายบางทีก็เสียดายแต่มัน
ไม่รู้จะไปทิ้งตรงไหน เออ
มันก็ต้องมันก็ต้องปล่อยไปบ้างเพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว
ใช่คือมันไม่มีที่เก็บมันเยอะมากเออคือตลอดปีหนึ่งมาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดจนเนี้ยกินนมแม่จนปีหนึ่งกินนมแม่ตลอดแล้วก็
ว่าเป็นอะไร ใช่
ไม่ป่วยเลย ไม่เคยไม่สบายเลยอัลฮัมดุลิลละ
อันเนี้ยทำเนื้อจริงๆคือ
เออไม่เคยไม่สบายเลย ไม่สบายอยู่ครั้งเดียวก็คือตอนช่วงเดือนกว่าที่ผ่านมาเนาะเป็นโควิดเออเป็นโควิดไม่รู้มายังไง
ใช่ เป็นโควิด
ไม่รู้ติดจากไหน เป็นโควิดเฉยเลย
สรุปเป็นโควิดสามคนเลยพ่อแม่ลูก
เออทั้งบ้าน แล้วแม่จะแบบบันทึกเรื่องราวของลูกเนาะหนูก็จะบันทึกไว้ว่าแบบเดือนนี้เขามีพัฒนาการอะไรแล้วเออเริ่มคว่ำได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ใช่ อืม อันเนี้ยแหละคือข้อดีของคนที่
ใช่ อยู่กับเขา
อยู่กับเขาตลอดเวลาแล้วก็เลี้ยงลูกเองมันจะเห็นทุกๆอย่าง
ใช่ อืม
คือมันอาจจะเหนื่อยแหละ
เออ
การเลี้ยงลูกเองเหนื่อย
เออ
สุดๆแต่
วันที่แบบเริ่มคว่ำครั้งแรกอ่ะเออเพิ่งอาบน้ำเสร็จ <laughs> ลูกเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
ใช่คือแบบ อันนี้ป๋าอยู่หลังบ้านเลยนะ
เออไปหลังบ้านแล้วคือแบบแม่คือแบบดีใจมากเลยแล้วก็เรียกป๊าป๊าดูอีป๋าไม่ได้ยิน
อืม คือเข้าใจเราก็อยากเราก็คิดว่าเฮ้ยเป็นลูกเป็นอะไรหรือเปล่าเราก็รีบวิ่งมาด้วยความตกใจใช่ป่ะแต่สุดท้ายอ่ะ
เออ เออปรากฏว่าไม่ใช่แม่ยืมอัดคลิปลูกอยู่
เซอร์ไพรส์เออ
เออว่าลูกแบบคว่ำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมเข้าใจแหละว่าแม่ก็อยากแบบให้เห็นพร้อมๆกันใช่
เออ ใช่คือมันตื่นเต้นอ่ะมันตื่นเต้น
ทุกๆอย่าง moment ทุกอย่างก็อยากให้เห็นพร้อมกันอ่ะ
เออ ใช่อืม
มันก็เป็นอะไรที่
ใช่
ประทับใจว่าเออเราเราได้ได้เลี้ยงลูกเองเราได้เห็นทุกๆพัฒนาการ
อืม ใช่แล้วก็ด้วยความที่แม่กับป๊าป๋าชอบเที่ยว
อืม
เป็นไง
เป็นไง
เริ่มพาลูกเที่ยว
คือจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่พาลูกเที่ยวตั้งแต่ลูกคลอดใช่ป่ะ
อืม
พาลูกพาแม่ไปเที่ยวตั้งแต่มินฮาจญ์อยู่ในท้อง
ยันคลอดเออ
ยันคลอด อันนี้มัน
จนแบบนะ
มัน มันไม่ใช่เรื่องที่แบบ ไม่ดีนะ ป้าป๋ามองว่า
มันเป็น story เออมันเป็น story
อืมป้าป๋ามองว่าสิ่งที่เราได้ได้ทำอะร่วมกันอะมันก็คือ เราได้ได้ทำทุกๆทุกๆวันอะทุกๆเดือนที่ลูกอยู่ในท้องอะหรืออะไรที่ลูกเกิดมาใช่ปะ
อืม อืม
เราก็ได้พาเขาไป
ใช่
เราได้เจอ moment ทุกๆ moment อ่ะ
อืม
มัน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 ก็เป็น story ที่ดีอ่ะ
ใช่แต่มันอาจจะมีแบบมีความลำบากบ้างแหละ ใช่ป่ะเพราะว่าเราอ่ะเราอ่ะให้นมใช่ไหมเราต้องปั๊มนมเนี่ยเออแล้วเราแบบ
ใช่ ใช่ อืม
เราต้องแบบขนอุปกรณ์ทุกอย่างของเราอ่ะเออที่แบบจำเป็นอ่ะเออไปพร้อมกันด้วยอะไรเงี้ยมินทัศน์เริ่มเที่ยวทริปแรกตอนยังไม่สามเดือนเลยมั้ง
อืม ใช่ ไม่สามเดือน
เออสองเดือนยี่สิบหกวัน
ทริปแรกก็น่าจะนครนายก
ในนครนายกใช่
เข็นลูกไปเลยจ้า
นครนายกเออแล้วคือแบบประทับใจอะไรรู้ป่ะประทับใจตรงที่ว่าเขาไม่ร้องเลยอ่ะ
ใช่
เออไม่ร้องเลย
ไม่ร้องคือแบบ ว่า ไม่ร้องไม่ร้อง
ตอนนั้นนะ
แต่ตอนตอนนั้นไม่ร้องลูกตอนนั้นไม่ร้องตอนนี้ตอนนี้ร้อง
ตอนนั้นไม่ร้องเออตอนนั้น
เออเออโอเคตอนนั้น
ใช่เออคือแบบ ใครจะพาไปไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ยเออจะถ่ายรูปท่าไหนคือง่วงก็นอนหิวก็กินเออแต่แม่จะลำบากนิดนึงก็ตรงที่สามชั่วโมงคือแม่ต้องปั๊มคอยปั๊มนมให้เขาตลอด
ใช่ อืม อืมใช่ ใช่ ต้องถามแม่เลยว่า ป้าป๋าเนี่ยไปทำงานทุกวันใช่ป่ะคือทุกๆวันน่ะแม่จะอยู่กับลูกตลอด
ใช่ อยู่กับลูกตลอดยี่สิบสี่จ้า
คืออยากรู้ป๋าอยากรู้ว่า ที่ผ่านมาเนี่ยเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนถึงจนหนึ่งขวบวันเนี้ย
อืม
MINHAJ มีการเลี้ยงอ่ะมันยากง่ายแค่ไหนอันนี้บางทีป้าป๋าอาจจะมาเจอลูกในช่วงเช้าที่แบบต้องรีบไปทำงานอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆหรือกลับมาเนี่ยลูกก็จะเข้านอนแล้วอ่ะบางทีหลับไปแล้วบางเราก็ไม่รู้ว่าระหว่างวัน
บางทีหลับไปแล้ว เออ
ลูกงอแงอะไรกับแม่บ้างหรือเปล่า
อืมถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเดือนแรกๆเลยนะคือแบบตอนตอนช่วงเดือนแรกเลยอะที่แบบอยู่บ้านแม่อะ
อืม
คือตัวตัวของหนูเองอะก็แบบมีนอยนะ
อืม
มีนอยลูกนะว่าแบบเราอุ้มอะแล้วลูกไม่เงียบอะเออแต่ตัวอุ้มลูกเงียบเออแบบมีนอยลูกว่าเฮ้ยลูกไม่ติดเราหรือเปล่าอะไรแต่พอแบบมาถึงตอนนี้เดี๋ยวโหลูก
อืม ลูกติดแม่เป็นไงลูกติดแม่
<laughs> ลูกติดแบบ
แม่ไม่ไปไหนไม่ได้เลยเข้าห้องน้ำยังไม่ได้เลย
เออไปไหนไม่ได้เลยใช่ ไม่ว่าจะทำอะไรล้างจานทำกับข้าวจะอาบน้ำจะอะไรคือแบบลูกจะต้องแบบ
อืม
หาตลอดอ่ะเออว่าแม่อยู่ไหนทำอะไรเงี้ยเออตอนนี้แบบเริ่มยืนได้เขาจะเริ่มแบบเกาะขาแล้วเออแบบก็จะให้เราอุ้มตลอดอะไรเงี้ยอืม
เกาะขาตลอด อืม
ก็นั่นแหละคลิปเนี้ยก็จะเป็นคลิปที่เราแบบอยากเก็บรวบรวมเนาะ
ใช่ คือจริงๆแล้วมันมันมีอีกหลายความรู้สึกที่ที่อยากจะบอกออกมาผ่านผ่านคลิปผ่านแบบการบันทึกไว้เนาะแต่มันบางทีมันมันไม่หมดหรอก
ใช่ อืม ใช่ ใช่อยากบันทึกแบบเรื่องราวเรื่องราวของลูกแบบความทรงจำ
อืม
อืมนี้เก็บไว้เนาะเพราะว่า มันอาจจะมีแบบช่วงเวลาที่เราแบบลืมไปบ้าง
หลงลืมไปบ้าง
ก็เนื่องในโอกาสที่ลูกเนี่ย อืมมีอายุครบหนึ่งขวบเนาะเราก็อยากบอกกับลูกว่า คือเราอะรักอยู่แล้วแหละ
อืม
รักตั้งแต่แบบรู้ว่ามีเขาคือเราตั้งใจมากๆที่จะแบบ
มันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจที่จะมีเขา
อืม คือรอกันแบบมานานมากหลังจากแต่งเนาะเออ
ใช่ แล้วก็อัลเลอฮ์ก็
แล้วก็ตอบรับดุอาอัลฮัมดุลิลละห์
ตอบรับดุอา อัลฮัมดุลิลละห์ก็คือทุกอย่างมันก็ ผ่านมาจนวันเนี้ยมันคือหนึ่ง
ใช่
หนึ่งปีละที่เราได้ได้มีเขาได้อยู่กับเขาได้ได้เรียนรู้แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันสามคน
ใช่ ใช่ อืม มันคืออีกชีวิตหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาที่เราแบบรักเขาโดยแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรจริงๆเออเพิ่งเข้าใจแบบ
ใช่ ใช่
เข้าใจความเป็นแม่เออความเป็นอืม
อืม มันก็เข้าใจความเป็นพ่อที่
อืม
ที่สมบูรณ์เมื่อแบบมีลูก
ใช่
อืม
ใช่คือแบบความรักที่แบบไม่มีเงื่อนไขอ่ะเออมันเป็นยังไงเออ
อืม อืม สิ่งที่เราอยากจะบอกอยากจะบันทึกไว้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ มันเหมือนเป็นตัวแทนของป้าป๋าของแม่เนาะ
อืม เป็นตัวแทนความรู้สึกณวันนี้เออณวันนี้ที่เราแบบว่าอยากจะเก็บโมเมนต์ดีๆแบบนี้ไว้อืมเพื่อให้วันหนึ่งอ่ะเวลามันผ่านไปเนี่ยลูกได้กลับมาย้อนดูลูกจะรู้ว่าแม่กับป้าป๋าเนี่ยเออรู้สึกยังไงรักเขามากแค่ไหน
ใช่ อืม ยัง ใช่ อืม ใช่ คือเราเราก็จะเลี้ยงลูกกันเองเราจะทำให้ทำให้เขารู้สึกว่าเออหันมาก็เจอเราสองคนอ่ะ
ใช่ ใช่
เราจะเลี้ยงให้เขาแบบดีดีที่สุดอะในเวอร์ชันเออในในแบบของเรา
ในแบบของเรา อืมคือเขาแบบเขาไม่ต้องแบบเก่งกว่าใครไม่ต้องเหมือนใครไม่ต้องแบบเหนือใครคือแบบอยากให้เขาเป็นเขาในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด
มัน ใช่ ใช่
สุดท้ายนี้นะถ้าเกิดแบบว่าลูกได้ย้อนกลับมาดูคลิปนี้ตอนเมื่อเวลาที่แบบโตขึ้นแล้วเป็นหนุ่มแล้วเป็นวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่แล้ว
อืม
อยากบอกให้รู้ว่าแม่กับป๊าป๋ารักลูกที่สุดค่ะ
ร้องทำไม
อยากบอกให้รู้ว่าแม่กับป๊าป๋ารักลูกที่สุดนะ
อืม ป้าป๋าก็อยากจะบอกแม่ว่ารักแม่ที่สุดแล้วก็รักมินฮาที่สุด